เมนูสุดฮิตช่วงหน้าฝนคงหนีไม่พ้นต้มอึ่งเกิดมาแม็กกับแม่ก็ยังไม่เคยลองกินต้มอึ่งเลยครับนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยเดี๋ยวจะลองชวนแม่มากินต้มอึ่งกันนะครับมาดูซิว่าแม่เนี่ยจะกินได้หรือเปล่าวันนี้มาชวนแม่กินไข่ปลาคาเวียร์เมืองไทย แหมอันนี้เขาได้ฉายานามว่าไข่ปลาคาเวียร์เมืองไทยเลยนะแม่ ของแพงหากินยากปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่ง
เหมือนอึ่งเลยอะ ลายลายอย่างเงี้ย
<laughs> เคยกินนะ
อึ่งนะ
อ่า
ไม่ค่อยกล้ากิน
<laughs> ฮะ
ไม่ค่อยกล้ากินอะ
ไม่กล้ากินเหรอ
อืม
จริงไหมเนี่ยแม่ยังไม่เคยกินเหรอ
จริง เคยแต่ไม่กล้ากินไม่ค่อยกินอะ
อ่าแล้ว แล้ว แล้วเขียดอะไรอย่างงี้กินไหม
เขียดกินทอดกรอบมากิน
เอ้ามันก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าอย่างนั้นนะถ้ากินเขียดได้ก็กินอึ่งได้นี่ฮะอึ่งต้มครับนี่
อือ
<laughs> มาอันนี้คือต้มสำเร็จมาแล้วนะเราได้มาจากพี่คนหนึ่งนะครับที่เขาทำช่อง TikTok อยู่แล้วเขาก็ขายพวกอาหารป่ารอบที่แล้วที่เรากินไอ้นี่ไงไอ้ไข่จักจั่นอะ
อ๋อ
อ่าเขาขายหลายอย่างมากนะฮะนี่ทั้งหมดเนี่ยให้ทายเท่าไหร่อะเนี่ย อึ่งสองสองถุง อันนี้อีก
อันนี้
นี้อีกเออ
ประมาณสามร้อย
สามร้อยทั้งหมดนี้รวมส่งห้าร้อยกว่าบาทครับเอ
เหรอ
อเอามาดูต้มอึ่ง
เออเป็นตัวเลยอ่ะ
<laughs> เขากินเป็นตัวแบบนี้แหละ
อือ
กินหอมหอมอันนี้
อันนี้เขาต้มต้มใส่ใบมะขามด้วยนะ
ใช่แช่ฟรีซมาอยู่อยู่อยู่ในตู้เย็นมาเป็นสัปดาห์แล้ว <laughs> ใช่ใช่ใช่
ต้มทางอีสานนะเนี่ยเนาะ อย่างนี้ต้องเรียกพ่อมากิน <laughs> พ่อกินดิพ่อชอบอย่างนี้
<laughs> พ่อกินเหรอ <laughs>
แม่ไม่กล้ากินนะ
จริงเหรอ
เออ
ลองดูสักครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราต้มอุ่นมันสักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเรามาให้แม่ชิมพร้อมๆกันครับ เรียบร้อยแล้วครับเราอุ่นแล้วเรียบร้อย <laughs> พร้อมยัง <laughs> นี่คือครั้งแรกในชีวิตของแม่กับแม่นะครับที่กินอึ่งต้มหรือกินอึ่งเลยนะฮะใครที่เอ่อไม่กินก็ขออภัยด้วยนะส่วนใครที่กินก็ให้เวลาเราสองคนทำใจแป๊บหนึ่ง <laughs> เราลองชิมน้ำมันก่อนนะ
ใช่
เราลองชิมน้ำมันก่อนนะ <laughs> คือเราไม่คิดว่าเวลาต้มเขาจะต้มมาทั้งตัวแบบเนี้ยนะฮะ
เคยฉีกเคยเห็นข้าวต้มมันฉีกอ่ะ
ฉีกฉีกใช่ไหม
หั่นเป็นชิ้นๆไง
หรอ อันนี้ต้มมาทั้งตัวเลยนะฮะอันหนึ่งสองสาม
อืมแซ่บหลาย
อืม โอ้ยรสชาติดีเขาต้มมารสชาติดีหอมมากหอมมากเลยนะครับนี่อุ้ยมาเขาบอกว่าต้องกินแบบว่าตรงที่มันไข่ไข่
นี่ไงไข่อะ
อืมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองจิ้มจิ้มไข่เขาดูกันนะฮะ
สีดำๆนั่นนะ
มาอ่ะ ดูซิว่าไข่มันจะเยอะไหมนะฮะ ชึบหู
โอ
นี่ครับไข่
บะใจเมาเนอะ
<laughs> แมงเม่าเหรอ
แมงเม่า <laughs>
<laughs> นี่อันนี้คือไข่แท้ๆเลยฮะ นี่โอ้
ตักใส่จานไม่ดีกว่าหรือ
มันร้อนมันร้อนอ่ะเดี๋ยวเราแยกใส่จานดีกว่ามา
เออ
อ่ะมา นี่ฮะทุกคน นี่ มา ดูไข่นะฮะโอ้โห
เอาเอาขี้มันออกก่อนดิ
ไหนคือขี้มันนะ อันไหนคือขี้มันแม่ดูเป็นเหรอ
ดูเป็นนี่
เขากินทั้งหมดเลยไม่ใช่เหรอ
มีไส้มันขี้
งั้นต้องเอาออกด้วยเหรออ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองกินไข่
อึ่ง
กันฮะไข่อึ่งอย่างนี้กินได้ไหม
ได้
อ่ะได้อยู่เนาะ
ได้
<laughs>
<laughs>
อ่ะลองชิมไข่อึ่งครั้งแรกครับ อืม
อร่อย
อืม
มันมันมันเนาะ
อร่อย มันมากทุกคน เหมือนกินไข่ปลาแหละ เนาะแต่มันจะกรึบกรึบกรุบกรุบกว่า
มันมันกว่าไข่ปลา
เออมันกว่า อืม อร่อยอ่ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆ
ใช่ใช่แต่ต้มพวกนี้ถ้าทำให้มีรสชาติแบบเปรี้ยวๆหน่อยน่าจะดีนะแต่แม่เขาไม่กินเปรี้ยวแม่น่าจะชอบรสชาตินี้แหละใช่ใช่ไหม
อันนี้ เค็ม เค็มอีกหน่อย
แม่ชอบรสชาตินี้อืม แต่ถือว่าอยากอยากให้เปรี้ยวมากกว่านี้อืม
เค็ม เปรี้ยวอีกหน่อยนึงเค็มอีกหน่อยนึงนะ
ที่บ้านทุกคนขายกันโลละเท่าไหร่ครับตัวอึ่งเนี้ยหมดเนี่ยแม็กได้มาห้าร้อยกว่าบาทรวมส่งนะนะฮะแถวทางภาคเหนือเขาไม่ค่อยกินกันเนาะทางบ้านเราเนี่ยทางทางอำเภอปัวจังหวัดน่านเนี่ยเขากินกันไหมแม่
กินแต่มันหายาก
อ๋อมันไม่เหมือนทางภาคอีสานทางภาคกลางอะไรอย่างงี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรอะทางบ้านเราอะ
อืม อึ่งเหมือนกันนะ
อึ่ง
อึ่งหลายอันนี้เขาห้องเมา
เม่า
เมา
อืมอ่ะ ลองกินขาดิ
อึ่งโกก
ลองกินขาสิ
ไม่กินตีนมันได้ไหม
อ่าอ่าอ่ากินขาขาขากบ ขาอึ่ง โอ้ยไม่กินทั้งกระดูกเลยเหรอ
ทั้งกระดูกเลย
เอ้าเป็นไงบ้างอะ
ก็กรอบมันก็กินหมดนั่นแหละ
จริงเหรอเอาเขาไม่ได้รูดเอาแต่เนื้อแต่นี่เหรอ
อืมอืม กินเลย
จริงเหรอ
กินหมดนั่นแหละ
อืม
มันกรอบ
กระดูกมันแบบว่า
กระดูกมันกรอบ
กระดูกมันอ่อนอะ มันเคี้ยวได้อยู่ อืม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  อร่อยนะ ส่วนตัวว่าอร่อยอย่างนี้กินไหมทุกคน
กิน <laughs>
<laughs> อันนี้เขากินกันไหม
เขาก็กินกันหมดแหละ <laughs>
จริงเหรออ่ะ <laughs> หนูขอกินหนูขอกินแค่ไข่ก็พอนะ อืมอร่อยครับมีใครเคยกินบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะนี่อึ่งครับอ่ะอะไรแปลกๆก็เอามาลองให้แม่กินดูนะฮะ จริงๆแล้วแม่ก็อยากลองกินด้วยแหละเกิดมาสักครั้งนึงเนาะได้ลองอะไรแบบนี้นะอืม อืม อร่อย
เปรี้ยวอีกหน่อยเค็มอีกนิดนึงอร่อยนะเนาะ
อืมใครที่ชอบคลิปของแม่กับแม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครเคยกินไม่เคยกินหรือใครไม่ชอบกินลองคอมเมนต์มานะแบ่งปันประสบการณ์ครับแถวบ้านพี่ๆเรียกว่าอึ่งอะไร คอมเมนต์มาจ้า
อึ่งซ้ายอึ่งโกก
อึ่งเหรอ
อึ่งโกก
บ้านเราเรียกอึ่งกุกเหรอ
อึ่งโกก
อืมบ้านพี่ๆเรียกอึ่งอะไรฮะ ไปละ
เมา
<laughs>